แสดงความยินดีกับสาววุ้นเส้นหลังถูกแฟนหนุ่มขอแต่งงาน อิงฟ้าวราหะเคลียร์ดราม่าใช้เท้าเขี่ยชุดเพื่อนนางงามต่างชาติ ป๊อปโชว์วันนี้พบกับลูกอ้อนแบบใหม่ของหนุ่มๆ New Country ติดตามทั้งหมดนี้ได้ใน Pop News Daily
ชี้ทางไปถึงใจเธอหน่อย
เขาเต้นแบบนี้ปะ
เขามีท่านี้ไหม
ไม่น่ามีก่อนอื่นสวัสดีก่อนนะคะ
ไม่มีนะ สวัสดีครับ
สวัสดีคุณผู้ชมค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ Pop News Daily นะคะเช่นเคยเลยอยู่กับ
ครับ
Aim Satida แล้วก็พี่อู๋ธีรยุทธ์ซึ่งวันนี้เราแต่งตัวกันด้วยสีสันเห็นไหมสีชมพูสดใสเลยก็คือต้อนรับน้องๆ
อืม
New Country จะมาฝากซิงเกิลใหม่ที่ชื่อว่ารบกวนเอ็นดู
ครับ
อืม
ผมต้องบอกว่าเมื่อกี้ฟังแล้วเนี่ย
เพลงสนุกมาก
สไตล์เขาแบบเก๋มากจริงๆนะ
ใช่
คือเราเองก็เกิดมาก็นานแล้วนะลืมตาดูโลกมาสามสิบกว่าปีเป็นแนวดนตรีที่บอกตรงว่าฟังแล้วมันไม่ค่อยคุ้นเพราะว่ามันมีหลายแนวอยู่ในเพลงเดียวอะ
อืม
ความเป็นลูกทุ่งเอ่ยความเป็นไทยใส่มาหมดแรปก็มีมีความเป็นสากลทันสมัยด้วยเดี๋ยวมาฟังมาคุยกันแบบสดๆในช่วงที่สองกับน้องๆก็แล้วกันนะฮะแต่ว่าตอนนี้ดูข่าวนี้กันก่อนเป็นข่าวที่น่ายินดีของพี่วุ้นเส้น
น่ารักมาก
นี่อีกหนึ่งคนที่เป็น วี เจ ในตำนานและเป็น วี เจ รุ่นพี่ผมด้วยเออขอเคลมหน่อย
เออ
<laughs> เข้ามาสามปีช่องปิดนะครับ Channel V Thailand เออสำหรับพี่วุ้นนี่เขาก็มีโมเมนต์ที่น่ายินดีนะฮะนี่ล่าสุดโดนแฟนหนุ่มนะฮะนักธุรกิจคุณนิกธนภูมิกุลเนี่ยเขาคุกเข่าขอแต่งงานที่ยุโรปอ๋อมีการ
โอ้
จุ่มพิษ
ยน่ารักอ่ะ
นี่บรรยากาศโรแมนติกสักขีพยานในโมเมนต์หวานนี้ก็คือคุณโยเกิร์ตนั่นเองภรรยาของพี่พีเคนะฮะที่ร่วมทริปไปด้วยแล้วก็มีเพื่อนๆเข้ามาร่วมแสดงความยินดีมากมายเลยในโลกโซเชียลนะครับก็คุกเข่าขอแต่งงานเรียบร้อยนะสำหรับพี่วุ้นเองก็คบหาดูใจกับคุณนิกมานานกว่าสามปีนะครับแล้วก็เพิ่งจะเปิดเผยโฉมหน้าของหวานใจไปเมื่อจริงๆแล้วก็ก็ไม่นานมากอืมเพราะว่าคบมาสามปีเนี่ยอาจจะเปิดหน้าเมื่อปีกว่าๆ
อืม อืม ปีกว่าไหม เนี่ยเนี่ยวันเนี้ยวันที่ภาพเก่านะ อันนี้คือย้อนไปตอนที่เหมือนแบบมาแสดงความยินดี
ใช่ครับพี่วุ้นเองก็บอกว่าด้วยประสบการณ์รักครั้งเก่าเนี่ยก็ก็สอนนั่นแหละแล้วก็รู้สึกว่าเออจริงๆแล้วก็ไม่ได้อยากจะลงรูปอะไรเยอะแยะเช่นเดียวกับการแต่งงานนะครับที่ไม่ได้คาดหวังไกลทุกวันนี้เนี่ยทำให้ชีวิตคู่มันดีที่สุดนะฮะแล้วก็เราเองร่วมแสดงความยินดีกับพี่วุ้นอีกครั้งหนึ่งด้วยนะครับ
อืม
หน้าตาพี่วุ้นก็ดูมีความสุขมากๆเนาะ
มากๆเราเองก็แบบเห็นแบบ ผู้หญิงคนนึงเนาะก็ผ่านเรื่องราวมากมายวันนี้ก็แสดงความยินดีกับพี่วุ้นเส้นด้วยตอนที่อีกหนึ่งคนค่ะเขาบอกว่าไม่รู้ว่าสงครามนางงามหรือเปล่าเพราะว่าเจอดราม่าอีกแล้วสำหรับอิงฟ้าวราหะอามาชมวิดีโอกันซะหน่อยคือเหมือนบนเวทีแล้วกระโปรงเพื่อนเสื้อฟ้าชุดฟ้า
ครับ ฮะ
มันเหมือนแบบว่า
อ๋อ
คุณผู้ชมเห็นไหมว่ามันเหมือนบังทางเราแล้วก็เหมือนถ้าเราเหยียบมันอาจจะสะดุดได้
ครับ
ณวินาทีนั้นอิงฟ้าเขาก็เลยเหมือนใช้เท้าซ้ายอะเขี่ย
เขี่ยให้มันพ้นทางเหรอจะได้ไม่เดินสะดุดชุดเพื่อนอย่างนี้เหรอ
ใช่ อะไรแบบนั้นก็คือเป็นการเขี่ยชายชุด Miss Grand Cambodia นั่นเองนะคะแฟนนางงามเสียงแตกนี่บางคน
ครับ ก็คือกรีดกันเยอะเกินไป
ไม่ใช่บางคนไม่เห็นด้วยกับการกระทำนี้แต่บางคนก็บอกว่าอ้าวเราจะให้อิงฟ้าทำยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่ามันเป็นการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าแต่อีกส่วนหนึ่งอย่างที่บอกว่าทำไมไม่ก้มลงไปหยิบล่ะ
ครับ แต่จังหวะนั้นเนี่ยถ้าก้มเนี่ยมันอาจจะเสียจังหวะไงหรือว่าด้วยชุดก้มลำบาก
ไม่ได้ไหม ไม่ไม่ เราว่า โป๊ก้มมาโป๊นะ
อ่า
ด้วยด้วยชุดของอิงฟ้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เพราะว่ามันเป็นชุดราตรียาวอ่ะการที่จะย่อลงไปมันมีโอกาสปริ
อืม ถูกงานนี้อิงฟ้าก็เลยเคลียร์ชัดนะคะบอกว่าไม่ได้มีเจตนาไม่ดีเลยก็คือถ้าถ้าก้มลงไปเนี่ยกลัวมงกุฎหลุดแล้วก็ชุดโป๊ด้วยนะคะซึ่งทันทีที่ตนเห็นดราม่าเนี่ยก็รีบโทรไปขอโทษอีกฝ่ายเลยค่ะ
ถูกไหม อ๋อ ครับ
ขออนุญาตขอโทษทาง Miss Grand Cambodia แล้วก็แฟนคลับที่ Cambodia ด้วย เพราะว่าจริงๆ ภาพมันก็ออกมาค่อนข้างที่จะดูไม่น่ารักจริงๆแหละ อันนี้เราเราก็รู้ตัวนะ แต่ว่าอยากให้เข้าใจถึงเจตนาของเราว่าเราไม่ได้มีเจตนาแบบนั้น ถ้าหลายๆ คนได้เห็นวันนั้นก็จะเห็นว่าฟ้าใส่วิกเนาะ เราไม่ได้ล็อกมงกับกิฟด้วย เพราะฉะนั้นโชว์ที่เดินมันคือ finale เราไม่ได้เดินคนเดียว แล้วก็มันมีคนที่เดินต่อเราติดๆเลย มันเป็นเหตุการณ์ที่เราก็ไม่รู้ว่าเขาจะมีการสะบัดผ้า แล้วก็ถ้าดูในคลิปคือเราจะมีการฉุดคิดแป๊บเดียว แต่มันเป็นช่วงวิประมาณแบบวิถึงสองวิว่าเอ้ยเราจะเอาเอายังไงต่อ ซึ่งถ้าเราก้มก็คือหนึ่งชุดเราไม่สะดวก เพราะว่าเราชุดเรามันแหวกตรงช่วงอก อันดับสองก็คือเรื่องของมง มงเราอาจจะร่วงได้ น้อมรับทุกคำทุกคำติเราก็จะเก็บไว้ใช้ในครั้งต่อไปในการแก้ไขอะไรเงี้ยในการ on stage ซึ่งเราก็ได้มีการทักไปหาน้องแล้วตั้งแต่เราเห็นข่าวว่าแบบเฮ้ยพี่ไม่สบายใจอยากอย่างน้อยคือเราห่วงความรู้สึกของน้องก่อนว่าแบบ พี่ขอโทษจริงพี่ไม่ได้มีเจตนาแบบนั้นนะ น้องก็ทักกลับมาเป็นภาษาไทยค่ะ ว่าแบบว่า พี่ฟ้าหนูก็ต้องขอโทษพี่ด้วย เพราะว่าเขาก็ไม่ได้ตั้งใจจะสะบัดไปโดนแบบมามาตรงหน้าเราอะไรเงี้ยซึ่งเขาก็กลัวเราเสียความรู้สึก เราก็กลัวเขาเสียความรู้สึกท้ายที่สุดก็เลยได้คุยกัน แล้วก็เราบอกเออไม่ต้องคิดมากไว้ร่วมงานกันใหม่
ก็ถือว่านางงามเขาเคลียร์กันแล้ว
ครับอีกท่าหนึ่งที่ลงไปแล้วแบบไม่รู้สึกเขิน
อืม เออคุณทำให้ดูลองดู
แต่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 เนี่ยปัดอย่างนี้ได้ไหมเออประมาณนั้นก็คือท่าเขาย่ออยู่แล้วไง
และอ่ะค่อยๆได้ เดี๋ยวให้แนะนำอิงฟ้าครั้งหน้าถ้าเจอ
ครับผม ฝากไปด้วยนะฮะมาดูกันต่อที่แน็กชาลีกันบ้างนะฮะช่วงนี้แต่งหล่อทุกวันเขาบอกว่าการที่ออกมาแต่งหล่อรับงานแบบนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องของงบประมาณค่าอาหาร
ค่ะ ของน้องหมาเหรอ
หมดลง ไม่ใช่ค่าอาหารคนค่าอาหารสัตว์เลี้ยงในอุปการะคือน้องแน็กเนี่ยเขาดูแลหลายชนิดเลย
เออ
ไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่เลื้อูยคลานหรือ
ง ตัวเงินตัวทอง
ใช่ ช่วงหลังก็เลยได้เห็นคุณแน็กเนี่ยเขายอมแต่งหล่อรับงานบ่อยๆนะฮะจนเราก็สับสนเหมือนกันว่า
โอ้เขาหล่อนะ แต่
เอ๊ะ นี่แน็กหรือแจ็คแจ็คสันหวังหรือเปล่านะฮะ
เออ
เพราะว่าแบบโหทรงดีมาก แล้วก็เขาบอกจริง ๆ แล้วเนี่ยมันขัดกับตัวตนมากๆเลยนะ ที่ปกติเขาชอบปล่อยเซอร์
ค่ะ
นะครับ แต่บางทีก็ต้องเนี่ยมาใส่สูทผูกไทรับงานกันหน่อย ส่วนที่หลายคนบอกว่าเวลามีแฟนอยากใส่หล่อให้แฟนดูหรือเปล่าเนี่ยแน็กก็บอกว่าไม่เกี่ยวเลย เพราะว่าเก๋ไก่ก็น่าจะเข้าใจในความเป็นหนุ่มเซอร์ของตัวเองฮะ
ช่วงนี้นะครับร้อนตังนะครับผม ก็จะออกมาสภาพแบบว่าดูเป็นผู้เป็นคนหน่อยนะฮะไม่ชอบเลยครับผมผมรู้สึกว่าผมชอบ เวลาเราผมยาวๆแล้วเราดูสกปรกสกปรกอะไรเงี้ยแต่แต่ว่าไอ้ลุคนั้นนะมันทำงานไม่ได้เออเราก็ต้องยอมแบบว่าปรับเปลี่ยนตัวเองหน่อยอะไรเงี้ยครับผมตื่นเช้ามาเราก็ต้องมานั่งกลั้นฝืนแต่งหน้าทำผมนะครับแล้วก็อดทนนะครับแล้วก็รีบล้างหน้าให้ไวที่สุดครับผม ครับผม แต่ก่อนก็อยู่กับตอนที่ผมสกปรกอยู่นะฮะก็ผมว่าไม่หรอกแค่ว่าตอนนี้เราก็พยายามแบบปรับตัวให้มันดีขึ้นอะไรหลายๆอย่างนั่นแหละ แต่ถ้าเมื่อไหร่นี่ผมหมดเนี่ย ผมจะ ออกไปตามล่าหาแย้หาปลา ผมจะไปตะครุบตัวเหมือนเดิมนะฮะแล้วก็ไปลงน้ำคลอง กลับไปใช้ชีวิตเหมือนเดิมแต่ว่าเราจะทำงานที่แบบน้อยลงสบายขึ้น เราก็จะกินทุกอย่างที่มันขวางหน้าครับผม
ก็ขอให้แน็กได้ตามล่าหาแย้ไวๆนะคะอ่ะไปตอนที่อีกหนึ่งเรื่องดีกว่า เพราะว่าเป็นครั้งสำคัญค่ะคุณผู้ชม วงการละครเวทีไทยกำลังจะเฉิดฉายเพื่อก้าวเข้าสู่เวทีโลกค่ะ ด้วยผลงานละครเวทีที่ได้แรงบันดาลใจจากข้างหลังภาพ The Musical ใน Waterfall A New Musical ค่ะ เปิดการแสดงไปเพียง สาม รอบ ก็ได้รับเสียงตอบรับจากผู้ชมแบบล้นหลามเลย การันตีได้นะคะ ทั้งผู้ชมชาวไทย แล้วก็ต่างชาติประทับใจมาก ๆ ในเสียงร้อง แล้วก็การแสดงของจอชเดลครูซนะคะแดเนียลโฮปแล้วก็จอห์นจอห์นบีโอเนสและจะไม่พูดถึงไม่ได้เลยคุณผู้ชมกับฉากที่หลาย ๆ คนตั้งหน้าตั้งตารอ กลับมาอีกครั้งค่ะในรอบ สิบห้า ปี นี่คือน้ำตกมิตาเกะ อลังการงานสร้างมาก ๆ เลยนะคะ ทั้งเล่นเต้นร้องกลางน้ำของจริงค่ะ บนเวทีเมืองไทยรัชดาลัยค่ะ
ซึ่งก็ไม่ได้ปังแค่ฉากนี้ เราจะใส่
กลับมาก่อน
ไม่ต้องนะ
กลับมาก่อน
ซึ่งฉากนี้มันสวยงามจริงนะฮะ แล้วก็สื่อความหมายถ่ายทอดได้ดีตามบทละครนะครับ แล้วก็ยิ่งใหญ่ไม่แพ้กัน ส่วนเรื่องภาษาหลายคนคิดว่าอาจจะเป็นอุปสรรคหรือเปล่าในการรับชมไม่ต้องกลัวนะฮะ เพราะว่าบทเขาเข้าใจง่ายแล้วก็มีจอบรรยายภาษาไทยเพิ่มด้วยนะครับ
อืม
เพื่อให้อรรถรสกับคุณผู้ชมนะฮะ นี่คือฝีฝีมือของทีมงานละครเวทีไทยนะฮะที่นำทีมโดยคุณบอยถกลเกียรตินั่นเองจากทีมแล้วก็ทีมจากบอร์ดเวย์ด้วยนะครับที่มาร่วมกันสร้างสรรค์ประสบการณ์ดีๆแบบนี้ให้กับคนไทยนะฮะเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมท่านไหนที่อยากไปสัมผัสนะฮะสามารถไปเจอกันได้ที่ Waterfall New Musical นะครับซื้อบัตรได้แล้วที่ Thai Ticket Major ทุกสาขาหรือ ดับเบิลยู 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 ดอท ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ ดอท คอม เปิดการแสดงเพียงใช้คำว่าเพียงเหรอ ยี่สิบ รอบ
อื
เยอะมากนะ แต่ว่าก็
ถึงวันที่หนึ่งตุลาใช่ไหม
นี่แหละ ใช่
ก็ติดตามหาซื้อบัตรกันได้ค่ะ
นาน ๆ มาที ครับ
อืม
โอเค เดี๋ยวช่วงหน้าเตรียมพร้อมพร้อมหรือยัง
พร้อมมากๆเมื่อกี้แอบแกะท่าเดี๋ยวให้ช่วงหน้าน้องๆสอนด้วยนะคะเจอกันแน่นอนค่ะกับน้องๆ
สำหรับการเต้นกับน้อง ๆเขา ใช่
New Country ค่ะ
ครับนี่
ลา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  ดีใจ ที่ได้เจอ ที่โลกหมุนหมุนเธอเข้ามาหา
ทั้งเฟซทั้งหน้าไอจีกดไลค์ทันทีที่เธอโพสต์มา รอยยิ้มจากเธอเข้าตาสะเทือนอกซ้าย
อยากแชท ด้วยได้ไหม ขอ ดี เอ็ม หัวใจไปผูกพัน สตาร์ทกันแบบใสๆแต่จะเร้าใจถ้าหากคบกันทุกแอป add เธอทุกอันแชท on เปิดไว้ ในหัวใจเธอนั้นยังไม่มีใครใช่ไหมถ้างั้นก็อยากขอร้อง อย่าเพิ่งมองใครที่ไหน เอานิดเดียวก็พอค่อยๆดูใจฉันไปก่อนเนาะแค่เธอเปิดใจ ได้ไหมได้ไหมถ้าเธอจะเมตตารบกวนให้เธอเอ็นดู สักหน่อยหนึ่งรบกวนชี้ทางไปถึงใจเธอหน่อยหนึ่งนะ ถ้าฉันทำตัวน่ารักอยากให้เธอลองพิจารณา จะเป็นเด็กดีให้เธอเลยสัญญา นะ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  แบบว่าให้ลองมารักกัน
เออ เออ มาเถิดแม่เนื้อนวล
ถ้าไม่เป็นการรบกวนก็อยากจะชวนมาคบกันดูถ้าเราไม่ลองก็คงไม่รู้ถ้าเราไม่ดูก็ไม่เห็นทุกแอปเปิดรอเช้าเย็นรอเธอมาเมนรอเธอมาแชร์ Hey รับ add ด้วยวันไหนที่เธอเหงาเหงาให้นึกถึงเราเป็นคนแรกวันไหนที่เธออยากเมาแหลกมีเรื่องแปลกๆเราก็พร้อมวันไหนจะเศร้าน้ำตานองจะร้องเพลงปลอบเธอโอ้ โดเรมีฟาโซ ลา ลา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  ลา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 
โอ้โห ไม่ธรรมดา สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ต้อนรับ New Country นะฮะเข้าสู่รายการ Pop News Daily ของเราด้วยนะฮะ เรียกว่าเพลินตามากยามเช้า
อยากจะฟังถอยสักสามเพลง
เอ ใช่ อยากฟังมากเลย
แบบเต้นพร้อมกันมากแล้วเพลงแบบน่ารักมาก
จริง
ก่อนอื่นให้น้องๆหายใจกันสักแป๊บนึงเนาะ
จะบอกว่า โอเคระหว่างนี้เราก็อวยยศน้องๆไปก่อนเพราะว่า
เขาเต้นทุกคำเลยอ่ะ ไม่มีคำไหนที่เขาหยุดเลย
ใช่ แล้วมันแบบแปลกใหม่มากด้วยสไตล์มีเหมือนแบบทุกอย่างจริงนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของลูกทุ่ง
อ่า
การแบบร้องเอาความเป็นไทยเข้ามาใส่ในเพลง
และแรป
ลิเกแรปมาหมดนะครับตอนนี้พร้อมหรือยังครับ
ค่ะ
พร้อมครับ
ให้น้องๆแนะนำตัวหน่อยค่ะ
ไป
สวัสดีครับ พวกเรา New Country ตินตินครับ
เอมโบครับ
กีตาร์ครับ
โนครับ
อ่าก็เป็นงานกลับอีกครั้งในรายการ Pop News Daily ด้วย
ครับ
กับเพลงที่ชื่อว่ารบกวน
รบกวน
เอ็นดูครับ
นี่คือเป็นแบบ feel อ้อนสุดฤทธิ์เลยไหมเพลงนี้
อ้อน
ที่มาที่ไปเพลงนี้เป็นยังไงบ้าง
สุดฤทธิ์เลยฮะ ต้องบอกก่อนว่าเพลงนี้อากอตตั้งใจแต่งให้เป็นเพลงแรกของพวกเราครับ เป็นเพลงที่อยากให้เป็นเพลงแนะนำตัวฝากเนื้อฝากตัวกับแฟนๆ ทุกๆ คนอะไรอย่างนี้ครับ ก็เลยออกมาเป็นรบกวนเอ็นดูด้วยครับ
อ๋อ คือจริงๆ จะเป็นซิงเกิลแรก
ใช่ครับ
แล้วเหมือนด้วย timing ใด ๆ ก็เลยขยับมา
ใช่ครับ
อ่า
อ๋อแต่ว่าแรกสุดของเราคือ Stand by หล่อถูกไหม
ถูกต้อง
โดนัทยังมีรู แล้วเมื่อไหร่อยู่จะมีใจ
ใช่ครับ
เสียดายคราวนู้นที่มาโปรโมทเนี่ยผมไม่ได้เจอน้องๆนะเออแต่ว่าคราวนี้ก็คือเพิ่งได้มีโอกาสดูอยู่ตรงเนี้ยแล้วรู้สึกว่าเฮ้ย
เก่งมาก
ซ้อมหนักมากแน่นอน เพราะว่า สาม ปีกว่าพวกเราจะเดบิวต์ออกมาใช่ไหมเมื่อช่วงต้นปีที่ผ่านมา แล้วก็มาถึงตอนนี้คือซิงเกิลลำดับที่ สี่ แล้วฮะหรือว่ามากกว่านั้นละ
ในโปรเจกต์หนึ่งที่อันนี้คือเอ่อลำดับที่ สี่ ของ
ใช่
ครับ
ใช่
แต่จริงๆแล้วฝ่ายชายก็คือเป็นเพลงที่ สาม ใช่ครับ
อืมในโปรเจกต์นี้เป็นเพลงที่ สี่ นั่นแหละ
ใช่ครับ
แล้วเพลงนี้เรามีส่วนร่วมยังไงบ้าง เห็นบอกว่าอากอตเป็นคนแต่งใช่ไหมคะ แล้วเราได้ใส่ไอเดียอะไรช่วยลงไปไหม
เอ่อจริงๆแล้วทุกท่อนนะครับเราได้ได้ลองร้องหมดเลยทุกท่อนแล้วก็
อืม
ก็จะเป็นอากอตนี่แหละครับที่เป็นเอ่อเป็นคนที่เลือกความเหมาะสมให้กับทุกคนไงครับ
อืมเหมือนแบ่งให้ว่าใครเหมาะจะไปท่อนไหน
ใช่
ส่วนมากจะเป็นการปรึกษามากกว่าว่าว่าเอ่อความรักในช่วงนี้เป็นยังไงหรือว่าแบบ
แล้วเหมือนแบบ อ๋อ
เอ่อแนวแนวความรักของสี่หนุ่มเป็นยังไงอะไรเงี้ยครับ
character
ก็จะเป็น
ของแต่ละคนด้วย
ใช่
ว่าจะแสดงออกกันแบบไหนอะไรเงี้ยครับ
อืมเหมือนแกะตัวตนของแต่ละคนออกมา แล้วก็มาใส่รวมกันให้มันกลมที่สุดในเพลงอย่างเงี้ย
ครับผม
เมื่อกี้พี่เห็นใน เอ็ม วี เราไปกันกี่ที่นะ
ใช่ เอ็ม วี คือแบบหลายที่มากเลยนะ
ประมาณ ยี่สิบ กว่า
เฮ้ยไม่ใช่
เดี๋ยวนะ
สามครับสามสาม
คนยี่สิบเอาไง
หลักๆคือสามครับ
สาม
ภูเก็ต
ครับ
เขาใหญ่เขาใหญ่
ใหญ่
แล้วก็
แล้วก็ Japan ญี่ปุ่น
ญี่ปุ่น
เพราะเมื่อกี้มีแยกชิบูย่าด้วย
ใช่
ใช่เลย
ตอนที่เราไปถ่ายคนมองไหมตอนที่เราใส่ชุดเต็มขนาดนี้
โอ้โห
ต้องถามพี่เอ็มว่า
เป็นยังไงเป็นไง
มีใครไม่มองบ้าง
ก็รู้สึกแปลกอยู่ครับ
แล้วเราใส่คนเดียวถูกไหม
คนเดียวใช่ครับ แต่ว่าทุกคนก็คือจะต้องไปเต้นเปิดให้ให้ผมเต้นตรงนั้นเลยไปรำตรงนั้นใช่ครับ
ใช่ใช่
ก็
เขินไหม
เขินครับ
ไม่แต่ที่ดูเนี่ยหลาย ๆ สถานที่ที่เขาถ่ายทำใน เอ็ม วี อ่ะมักจะเป็นการเต้นในที่สาธารณะทั้งนั้นเลยอะ
อ่าใช่ใช่
จริงๆเราไม่ใช่ไม่ใช่แค่แบบว่าไฟแดงที่ที่ชิบูย่าใช่ไหม
อืม
เนี่ยครับที่ภูเก็ตเราก็ด้วยครับ
ก็คือกลางแจ้งทั้งนั้น เพราะฉะนั้นเนี่ยพอไปชิบูย่าเนี่ยมันเป็น
ใช่ครับ
location ท้ายๆไหมในการถ่ายทำหรือว่าเปิดมาปุ๊บก็ถ่ายชิบูย่าก่อนเลย
ท้ายสุดครับ
เป็น
ท้ายสุดเลยครับ
อ๋อเพราะฉะนั้นเริ่มชินและความเขินอาจจะน้อยหน่อย แต่ว่าจะเป็นสายตาชาวต่างชาติแล้ว
ใช่
ก็แสดงว่าใช้เวลาถ่ายทำนานเหมือนกันเนาะกว่าจะได้ เอ็ม วี หนึ่ง
นานครับนานครับ
แล้วก็ซ้อมเต้นอีก โอ้โห เตรียมตัวทุกอย่างแล้วมันลงตัวมากจริง ๆ เลย มีอะไรอยากจะฝากบอกแฟนคลับหรือไหมแฟนคลับชื่อ Newbie
Newbie
อ่า ตัวแทนก็ได้ค่ะ
ก็ฝากแฟนๆ Newbie ทุกคนนะครับ ฝากเป็นกำลังใจให้พวกเรา Newbie ด้วยนะครับ แล้วก็ฝากเพลงใหม่ของพวกเรารบกวนเอ็นดูนะครับไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของทุกๆคนด้วยนะครับ สามารถรับชมได้แล้วนะครับ ทาง YouTube Grammy Gold Official ครับ
อืม
ทีนี้พิธีกรชายอย่างที่บอกเมื่อกี้
เอาอีกโยนมาอีก
คุณบอกว่าคุณไม่ได้เต้นเพลง Stand by หรอ
ผมบอกว่าผมไม่ได้สัมภาษณ์น้อง
อ๋อ
เออ
อยากให้สอนนิดหนึ่งได้ไหมคะเอาแบบ
ได้ มา
ง่ายๆเลย
สบายสบาย
เพลงนี้เผื่อหลายคนเต้นตาม
เมื่อกี้เห็นคุณเอมเขาเปิดดูอยู่
ซ้อมแล้วเรียบร้อย
มันแบบ เป็นเป็นท่าที่เรานั่งอยู่เราก็สามารถเต้นได้ใช่ป่ะ
ใช่ครับใช่
อ่ะ
อ่า
สั้นๆก็ได้ครับ
ใช่ครับ ก็เริ่มจากนี่เลยครับ รบกวนครับ
อ๋อคนละเพลงคนละเพลง
อันนั้นโดนรัดแน่นอน
ไม่มีใครเห็นด้วยเมื่อกี้เล่นเกือบไปแล้ว
โอเค เริ่มจากนี้ครับ ร
รบกวนให้เธอเอ็นดู
ขวาครับ ซ้าย
สักหน่อยหนึ่ง
เที่ยวสามทีครับ
รบกวนชี้ทางไปถึง
ปัดซ้ายครับ
ใจเธอหน่อยหนึ่งนะ
ปัดซ้ำสองทีครับ
อ๋อ
ถ้าฉันทำตัวน่ารัก
ชี้ครับ
อยากให้เธอลองพิจารณา
เปิดมือนะครับ
จะเป็นเด็กดีให้เธอเลยสัญญา นะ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 แบบว่าให้ลองมารักกัน
ว้าว
เออนี่นี่นี่น่ารัก
ร้องสดยังเพราะเลยน่ารักมาก
ใช่
วันนี้ต้องขอบคุณมาก ๆ เลยนะคะ
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณมากๆครับ
แล้วก็ช่วยกันเพิ่มยอดวิวได้ เพราะว่านี่ล่าสุดปล่อยมา
ใช่
สิบ กว่าวันไปล้านกว่าแล้ว
สุดยอดจริง
เออเพราะฉะนั้นไปร้อยล้านไปเพลงนี้นะฮะ แล้วก็โปรเจกต์หน้ากลับมาใหม่ด้วยนะฮะ ยินดีต้อนรับเสมอนะครับ ขอบคุณน้อง ๆ มากนะครับ
ขอบคุณค่ะ
วันนี้พวกเราทั้งหมดลาไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
กันแบบใสๆแต่จะเร้าใจถ้าหากคบกัน ทุกแอป add เธอทุกอันแช